เอาละในตอนนี้ก็ต้องเป็นหน้าที่ของเจ้าแล้วไปจัดการเขาซะ <laughs> ตอนนี้ก็เหลือเจ้าเพียงคนเดียวแล้ว นี่เจ้าจะทำอะไรข้า ทำอะไรอย่างนั้นหรือ แน่นอนว่าข้าก็ต้องจัดการกับเจ้านะสิ พี่น้องของข้าทั้งหลาย ในตอนนี้ข้าได้แก้แค้นให้กับพวกท่านแล้ว ด้วยความช่วยเหลือของเฉินซวนทำให้เซี่ยวหยวนกลายเป็นผู้ที่ชื่นชอบของผู้คน และภารกิจของเฉินซวนก็ได้เสร็จสิ้น และความแข็งแกร่งของเฉินซวนก็ได้ไปถึงระดับเทพทองคำแล้ว ส่วนทางด้านของซื่อถูได้ก่อตั้งองค์กรเทียนเหมิง และได้ฝึกฝนอย่างหนักให้กับเซี่ยวหยวน เพื่อที่จะให้ตัวเขานั้นไปถึงยังระดับเทพได้1 สัปดาห์ต่อมาทางด้านของเซี่ยวหยวนได้เข้าสู่ระดับเทพได้สำเร็จ และความแข็งแกร่งของเฉินซวนก็ได้มาถึงระดับที่ 9 ของอาณาจักรเทพทองคำแล้วเช่นกัน ณ ดาวเคราะห์สีฟ้า สำนักเทียนหยินเหมินฮันปิง เจ้าอุตส่าห์ได้รับเลือกจากผู้อาวุโสสูงสุดให้เป็นศิษย์ชั้นใน แต่ทำไมเจ้าถึงจ้องจะฆ่าเพื่อนและสาวกคนอื่นๆครั้งแล้วครั้งเล่าล่ะทำไมถึงไม่ยอมอุทิศตนเพื่อการฝึกฝน บัดนี้ทางเราจะไล่เจ้าออกจากการเป็นศิษย์ชั้นใน เจ้าจะยอมรับหรือไม่ ข้าว่าวันนี้ท่านควรจะสังหารข้าซะยังดีกว่า ไม่เช่นนั้นแล้ว หากภายภาคหน้าข้าได้แข็งแกร่งขึ้นกว่านี้ ข้าจะคืนความอัปยศอดสูสำหรับวันนี้ให้กับพวกท่านเป็น2 เท่า ฮันปิงศิษย์สายในสำนักเทียนหยิน ระดับเต๋าขั้นที่ 8 หึงโอหังยิ่งนัก ผู้อาวุโสสูงสุดได้มีคำสั่งว่าหากเจ้าไม่ยอมเชื่อฟัง เจ้าจะต้องถูกกำจัดเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาภายภาคหน้า ฮ่าฮ่าเอาเลย เอาสิ สังหารข้าเลย เคล็ดวิชาเพลิงสวรรค์หมื่นโลกัน นี่มันเกิดอะไรขึ้น นี่มันเกิดอะไรนะสถานการณ์นี้มันคืออะไรกัน น้องชาย ในที่สุดข้าก็ได้พบกับเจ้าแล้ว มากับข้าเร็วๆ บรรพบุรุษกำลังรอให้ข้ากลับไปทานอาหารเย็นด้วย เจ้าคือผู้ใดกัน งดงามมาก เขาเป็นเทพธิดาหรือนางฟ้ามาจากที่ใดกันนะในตอนนี้เจ้ายังไม่ต้องรู้หรอกว่าข้านั้นคือผู้ใด ยังไงซะตอนนี้เจ้าก็ต้องรีบมากับข้าก่อน เฮ้ นี่เจ้าเป็นใคร แล้วจะเอาเขาไปที่ใดกัน ไอเด็กคนนั้นมันมีคนคอยช่วยเหลือมันอยู่จริงๆงั้นหรือ ทางด้านตีนเขาของสำนักเทียนยินเหมือนฮึบย่อ โอ้หลังจากที่ข้านั่งคอยอยู่ตั้งนานในที่สุดข้าก็สามารถตกมันกลับไปบ้านได้ เฮ้ย เจ้าตรงนั้นใครอนุญาตให้เจ้ามาตกปลาที่แห่งนี้ เจ้าไม่รู้หรือว่าบ่อปลาแห่งนี้มันเป็นของพวกข้า เพราะฉะนั้นแล้วจ่ายค่าตกปลามาให้ข้าซะ นี่มันเรื่องตลกอะไรกัน มีคนกล้ามาปล้นข้าด้วยอย่างนั้นหรือ แล้วถ้าหากว่าข้าไม่ยอมจ่ายล่ะ <laughs> ถ้าเช่นนั้นแล้วข้าก็จะเอาเนื้อของเจ้าไปเลี้ยงเป็นอาหารปลายังไงล่ะ พวกโจรชั่ว เจ้ากล้ามากที่จะมาสังหารคนในเขตสำนักเทียนหยินของพวกเรา นี่เจ้า วันนี้พวกเจ้าช่างดวงซวยจริงๆนะที่มาเจอข้าผู้นี้นะ เฮ้อ ท่านเป็นอย่างไรบ้างเมื่อเร็วๆนี้ทางสำนักของพวกเราได้มัวแต่ยุ่งกับการแข่งขันศิลปะการต่อสู้ประจำปีเพราะฉะนั้นในบริเวณนี้จึงได้มีกลุ่มโจรมาคอยดักปล้นผู้คนอยู่ศิษย์ชั้นในนิกายเทียนหยินหัวจุนระดับเต๋าขั้นที่5เจ้าช่างเป็นคนดีจริงๆเช่นนั้นแล้วข้าขอตัวก่อนละแม้ว่าข้าจะไม่ต้องการความช่วยเหลือจากเจ้าก็ตามแต่เพื่อเป็นการตอบแทนน้ำใจเจ้าจงรับนี่ไปซะเอ๊ะคนคนนี้เขาหายตัวไปต่อหน้าต่อตาข้าได้อย่างไรกันจงใช้สิ่งนี้เมื่อเจ้าตกอยู่ในปัญหาที่ไม่สามารถแก้ไขได้ยันเต๋าสวรรค์สามารถใช้อัญเชิญจักรพรรดิส่วนเทียนออกมาคุ้มครองผู้ที่ใช้ได้ ยันแห่งเต๋าสวรรค์งั้นหรือแล้วจักรพรรดิส่วนเทียนเขาคือใครกันนะแต่ดูจากคนที่หายไปต่อหน้าต่อตาข้าเมื่อกี้เขาอาจจะเป็นคนที่มีฝีมืออยู่ระดับหนึ่งเลยก็เป็นได้ ทางด้านบ้านพักของเฉินส่วนบรรพบุรุษข้าได้ไปนำตัวเขากลับมาที่นี่แล้ว เขาคือฮั่นปิงที่จะมาเป็นลูกศิษย์ของข้าใช่หรือไม่แต่ดูเหมือนว่าเขาจะไม่ยอมเชื่อพวกเราสักเท่าไหร่เลย ข้าก็เคยบอกพวกท่านไปแล้วนี่ว่าข้านั้นเป็นถึงอัจฉริยะอันดับหนึ่งของนิกายเทียนหยินไม่ใช่ทุกคนหรอกนะที่อยากจะเป็นอาจารย์ของข้าได้นะดูจากท่าทางของเจ้าเด็กคนนี้แล้วดูเหมือนจะไม่ใช่คนดีเอาซะเลย ระบบช่วยแสดงประวัติชีวิตของเขาให้ข้าดูก่อนได้หรือไม่ ฮันปิงเขาได้ยอมรับให้เป็นศิษย์ภายในของสำนักเทียนหญิงเนื่องจากพรสวรรค์ทางด้านการฝึกฝนที่โดดเด่นของเขาแต่ช่างน่าเสียดายที่ได้มีผู้คนมากมายความสามารถภายในนิกายเทียนหยินจึงทำให้ตัวของฮั่นปิงไม่ค่อยสามารถโดดเด่นในหมู่ของพวกเขาได้สักเท่าไหร่ จึงนำไปสู่ความคิดที่ไม่ดีของฮั่นปิงดังนั้นแล้วฮั่นปิงจึงใช้วิธีการอันชั่วร้ายต่างๆเพื่อที่จะกำจัดสาวกที่แข็งแกร่งกว่าเขาออกไปให้ได้ ในเวลาต่อมาทางด้านของผู้นำนิกายได้รู้เรื่องเกี่ยวกับฮั่นปิงจึงได้รับคำสั่งให้ไล่ออกจากนิกายชั้นในแต่ทว่าตัวของฮั่นปิงยังพอที่จะมีโอกาสกลับคืนสู่นิกายชั้นในได้โดยการผ่านการประลองของนิกาย
ภารกิจช่วยฮั่นปิงในการคว้าอันดับหนึ่งของการแข่งขันในนิกายในอีก2 สัปดาห์ข้างหน้ารางวัลหลังจากภารกิจเสร็จสิ้นท่านจะได้รับถาดการฝึกฝน
คราวนี้ระบบมีอะไรผิดปกติไปหรือเปล่านะทำไมขอให้ข้าช่วยเจ้าคนชั่วเช่นนี้ล่ะ
ท่านมีหน้าที่แค่ทำภารกิจที่ระบบมอบหมายให้สำเร็จเพียงเท่านั้นท่านไม่ต้องไปสนใจว่าตัวละครนั้นจะชั่วหรือดีก็ตาม
ได้ยังไงมันก็เป็นเรื่องของภารกิจแล้วนะนี่เด็กน้อยเจ้าคิดว่าเจ้าต้องการอาจารย์อย่างข้าหรือไม่ ข้าก็บอกท่านแล้วนี่ว่าข้านั้นเป็นอัจฉริยะอันดับหนึ่งของสำนักเทียนหยิน หากว่าท่านต้องการข้าเป็นลูกศิษย์แล้วก็ ท่านก็คุกเข่าขอร้องข้าสิ หรือถ้าท่านให้สาวงามคนนี้มาเป็นภรรยาของข้า ดังนั้นแล้วข้าจะเก็บไปพิจารณาเป็นพิเศษ ข้าจะอยู่กับบรรพบุรุษของข้า ข้าจะไม่ยอมไปเป็นภรรยาของเจ้าเด็ดขาดฝันไปเถอะ เอ๋ เฮ้คนเลวมันก็ช่างเป็นคนเลวอยู่วันยังค่ำล่ะนะ ข้ารู้สึกอึดอัดมาก ร่างกายของข้ายังกับมันจะระเบิดออกมาแล้ว ชายคนนี้ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่คนดีสักเท่าไหร่ ดูเหมือนว่าข้าจะต้องระวังเขาให้มากขึ้นสักหน่อยแล้ว นี่เจ้า ข้าก็บอกแล้วนี่ว่าข้านั้นไม่ต้องการอาจารย์อย่างเจ้า ทำไมเจ้าถึงโจมตีหลังจากที่ข้าไม่เห็นด้วยล่ะ ข้าก็แค่ให้บทเรียนเล็กๆน้อยๆแก่เจ้าก็เท่านั้น แถมข้ายังช่วยเพิ่มพลังให้กับเจ้าอีกด้วยนะ ช่วยข้าอย่างนั้นเหรอ เอ๊ะ ทำไมจู่ๆพลังของข้าถึงได้รับการเลื่อนระดับล่ะ ฮั่นปิง ระดับจุดสูงสุดของดินแดนมนุษย์ขั้นที่ 7